ดูนะคะ สภาพขนของพลอย แผลของเพชรก็แห้งลงเยอะมาก แม่ไม่กล้าพูดเสียงดัง อ่ะ ตื่นแล้วพอพูดถึง นะคะ <coughs> เห็นไหมคะ สภาพขน คือดีขึ้นอย่างแบบดีขึ้นเยอะมาก เอฟ ซี คงสงสัยใช่ไหมคะว่าทำไมมีกระดาษหนังสือพิมพ์อยู่ข้างใน ผ้าเจ้าเพชรเจ้าพลอยโดนฝนเปียกหมดเลยค่ะ แม่ไม่มีผ้ารองให้เขา แม่เลยต้องเอากระดาษหนังสือพิมพ์มาปูให้ก่อน ฝนตกหนักแล้วก็ตกแรงมาก ทั้งลมทั้งฝนเลยค่ะ แบบแม่ต้องเอาเข้าเขาอะมาเข้ามาอยู่ในบ้านค่ะ เพราะว่าข้างนอกอะนอนไม่ได้เลย เปียกหมด ดูนะคะ สภาพขน จากที่เรือนหนังกลับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วค่ะตอนนี้ แม่บอกตรงๆเลยแม่โคตรปลื้มใจเลย <laughs> นะคะ ส่วนของเพชร เพชรเนี่ยจะต้องใช้เวลาฟื้นฟูมากกว่าพลอยอะนะคะ สภาพร่างกายเนี่ย แต่แผล เอฟ ซี เห็นไหมคะว่าดีขึ้นเยอะมาก อเนจอนาถมากเลยค่ะ <laughs> เอฟ ซี อย่าว่าแม่นะคะ ที่เอากระดาษหนังสือพิมพ์มาปูให้ลูก <laughs> มันไม่มีผ้าอื่นแล้วค่ะ เปียกไม่เหลือหลอเลย แม่เก็บผ้าไม่ทัน ผ้าลูกซักตาก สี่ห้าผืน เกลี้ยงเลย อืม ดูสิคะ เอฟ ซี เอฟ ซี ปลื้มใจไหมคะ แม่คิดว่า เอฟ ซี ทุกท่านที่ว่าได้สมทบทุนในการรักษาน้อง แล้วก็ เอฟ ซี ทุกท่านที่คอยติดตามให้กำลังใจเด็กๆทั้งสองเนี่ย จะต้องปลื้มใจนะคะ ที่เห็นนะคะ การเปลี่ยนแปลงของเขาทั้งสองไปในทางที่ดีมากขึ้น ซึ่งทั้งสุขภาพกาย สุขภาพจิตอะไรอย่างเนี้ย คือมันไม่ใช่แม่คนเดียวนะคะ ที่ทำให้เขาเปลี่ยนไป เอฟ ซี ทุกท่านก็มีส่วนนะคะ ในการเปลี่ยนชีวิตของเด็กทั้งสอง ดูสิคะ น่าปลื้มใจแค่ไหน เงินของ เอฟ ซี ทั้งนั้นเลยค่ะ ที่ได้ดูแลรักษาพวกเขา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการหาหมอ การฉีดยา หรือยาที่ใช้ทาพวกเขา รวมทั้งอาหารเม็ด อาหารเหลวที่ให้พวกเขากินนะคะ อาหารเปียกอะค่ะ การเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีของเด็กๆทั้งสองเนี่ย ก็มาจาก เอฟ ซี นะคะ เด็กๆทั้งสองเนี่ยเป็นลูกๆของ เอฟ ซี นะคะ ไม่ใช่ของแม่คนเดียว ของทุกท่านที่คอยเมตตา คอยให้กำลังใจแม่แล้วก็เด็กทั้งสอง ดูดูนอนมีความสุข ฝนตกหนักมากเลยค่ะที่สตูล แม่ก็อัปเดตให้ เอฟ ซี ดูน้องแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ